ตอนนี้ map Grow a Garden ครับ ใช่ครับ ได้มีผู้เล่นอยู่ที่ 15.3 ล้านครับทุกคน แม่งเอ้ยเป็นอะไรที่โคตรเยอะครับ น่าจะเป็นแบบที่เยอะที่สุดนะตอนนี้นะทุกคน เรียกได้ว่าเขาทำลายสถิติใหม่แล้วครับ แล้วตอนนี้คืออีก 2 นาที ตัวเกมจะทำการอัปเดตอุ้ยของขออนุญาตนะ ขออนุญาตเลย ตอนนี้คือของขายบึมๆมาทุกคน พวกเมล็ดพันธุ์ถั่วเธอ Ember Lily นี่คือมาเต็มครับ จัดเต็มจะเลยครับแอดมิน ตอนนี้ Ember Lily ของพี่นะ บอกเลยว่ามีโคตรเยอะครับทุกคน มีอยู่ 13 เมล็ดครับ ยังไม่ได้ปลูกเลยสักเมล็ดหนึ่ง เดี๋ยวรออัปเดตก่อนดีกว่านะทุกคน เหลืออีก 30 วิครับทุกคน ตัวเกมจะอัปเดตแล้ว เท่าที่พี่ดู spoil มาทุกคน อัปเดตครั้งนี้คือน่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะมีของโครงของครับ แล้วก็ตอนนี้คือพี่ได้ทำการแลกเจ้าน้ำผึ้งครับทุกคนมาอยู่ที่ 4,000 พี่คิดว่าอัปเดตหน้าต้องใช้เยอะแน่นอน พี่เลยได้แลกมาก่อนครับ อีก 10 วิครับน้องชายเขาดาวกันเลยครับ 7 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อยครับโอ้โหโอ้ยนี่มาแล้วครับโอ้โหอ้าวเฮ้ยแต่ว่าไอตัวหมีนั่นคือหายไปเลยนะทุกคน หายไปแล้วครับไออีเวนต์หมีเอาอันนี้มาแทน แต่ก่อนนะทุกคนขออนุญาตดูที่ shop ก่อน มีอะไรมาขายไหมโอเค มีอันนี้2แพ็คครับซื้อมาก่อน อุ้ยทุกคนเมื่อกี้พี่ได้ไก่ครับ ใช่ไหมมันเป็นนกฮูกย่างครับ นี่ไง นกฮูกย่างครับทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรน่าสงสารเลยอะนี่เรามาดูของ craft กันดีกว่าครับ กับเจ้าพ่อหมีอันนี้ อันนี้คือก็จะเป็นพวกสปริงเกอร์แล้วทุกคน อย่างที่หลายคนน่าจะได้ดู spoil แล้ว นี่เลยนี่ครับ สิ่งที่เราสนใจ เอาไข่ bee ธรรมดาครับทุกคนมาทำการแลกเป็นanti bee egg ครับ แต่ว่าอันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะทุกคน pack bee อันนี้คือเราสามารถแลกได้เลยนะ ไข่ egg bee พี่มีอยู่ 11 ครับ น้ำผึ้ง25 โอเคครับ รออีก 2 ชั่วโมง โคตรนาน <laughs> เอาจริงๆคือพี่ก็ไม่น่ารีบแลกนะ แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นที่แลกเมล็ดพันธุ์ครับ อ่ะ อันนี้ก็สามารถแลกได้ครับ ใช้ flower pack ครับทุกคน มาแลกเป็นอันนี้ อุ้ย นี่เลย เฮ้ย แต่ว่าสีสวยนะทุกคน ดูดิ เมล็ดพันธุ์ของมันสีออกแบบการ์ตูนการ์ตูนอะ Dragon Pepper ครับทุกคน มังกรพริก อันนี้น่าสนใจว่ะ ตอนนี้ flower pack seed ของพี่มีอยู่ 39 ครับ ตอนแรกพี่มีอยู่ 200 นะทุกคน 300 เลยด้วยซ้ำครับ แต่ว่าพี่เอาไปเปิดเล่นหมดแล้วครับ และพี่ก็มีเมล็ดทานตะวัน sunflower เพิ่มมาอีก 2 เมล็ดครับ ยังไม่ได้ปลูกเลย ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์ของพี่คือโคตรเยอะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้คือรอเวลาก่อนดีกว่านะ และดูเหมือนว่าส่วนของพี่ตอนนี้คือมันมีmutate ใหม่นะทุกคน นั่นก็คืออันนี้ครับ ไหนวะทุกคน มันเป็น mutate อะไรไม่รู้ครับทุกคน แต่เห็นเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นแบบภูเขาไฟระเบิดครับนี่ครับ กับ molten ครับอุ้ยดิสโก้มาครับ โอ้โห ตอนนี้แบงค์ส่วนของพี่บอกเลยว่าขายของได้โคตรแพงครับทุกคน น่าจะเป็นแบบหมื่นล้านได้เลยนะถ้าพี่เก็บหมดอะอูอีอาอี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  อุ้ยเมล็ดพันธุ์ใหม่ครับทุกคน เอ้ยนี่ไง sugar apple ครับต้องชายเมล็ดแอปเปิลครับโอ้โหแต่เป็นแอปเปิลสายพันธุ์ใหม่เดี๋ยวดูครับทุกคนมีอะไรขายบ้างตอนนี้โอ้โหเอ้ยเมล็ดเก่ายังไม่ได้ปลูกเลยของใหม่มาอีกแล้วโอ้โห800 Robux โอ้โหแม่งเลยโคตรแพงทุกคน เดี๋ยวขอไปดูที่ shop เกียร์ก่อนครับเผื่อมีของดีๆมีของดีๆไหมเอ้ยนี่ไง อันใหม่ครับซื้อมาก่อนเลยอันนี้ทำอะไรได้ครับมันเขียนว่ากำจัดกลายพันธุ์ผลไม้อันนี้คือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวลองใช้ดูเลยแล้วกันแต่พี่คิดว่ามันน่าจะ เพิ่มกลายพันธุ์อะไรสักอย่างนะทุกคนอ๋อ โอเค กูรู้แล้ว <laughs> มันลบกลายพันธุ์ครับไอชิบหายแล้วลบออกหมดเลย <laughs> เดี๋ยวในระหว่างที่เรารอของครับเดี๋ยวพี่จะมาเปิดไข่ก่อนดีกว่าครับซึ่งไข่นี่คือพี่ก็ได้ไปทำ quest มาแล้วทุกคนกับไอ้เจ้าหมีในอัปเดตก่อนอะยังไม่ได้เปิดเลยเฮ้ยได้ตัวต่อมาครับสวยนี่ก็จะเป็นตัวแรกนะทุกคนที่พี่ได้เพราะว่าตั้งแต่ที่พี่ได้ไข่มาพี่ยังไม่เคยเปิดเลยครับ โอเคอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ว่ะทุกคนแต่อยากได้ใหญ่กว่านี้ป่ะมีใหญ่กว่านี้ไหมแบบว่าเซอร์ไพรส์มาพึ่งดิสโก้มานี่คือแบบกูช็อกเลยนะ <laughs> โอ้ย โอเคครับสวยถือว่าคุ้มนะทุกคนในตัวนี้มาซึ่งไอตัวนี้ความสามารถของมันก็ถือว่าดีเหมือนกันละครับอ่ะเราได้แล้วครับทุกคนกับอีก1แพ็ค เดี๋ยวมาลองเปิดกันเลยครับว่าจะได้ผลตึงๆหรือเปล่า ได้อะไร ขอแบบเมล็ดใหม่ตึงๆละกันโอ้โหระดับแล และในเวลาต่อมาพี่ก็ได้มาขยายพื้นที่ของสวนเพราะว่าพี่ต้องใช้พื้นที่เป็นจำนวนมากครับเพราะว่าต้นที่พี่จะปลูกนั้นมันเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นต้นถั่วยักษ์ต้น Ember Lily หรือแม้แต่กระทั่งต้นทานตะวันยักษ์และต้นสุดท้ายนั่นก็คือต้น sugar apple ครับซึ่งเป็นต้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองและถ้าหากใครที่สนใจสัตว์เลี้ยงต่างๆใน map Grow a Garden หรือบริการต่างๆใน map นี้สามารถไปใช้งานได้ที่ร้านบิวปกรณ์ช็อปนะครับน้องชายลิงก์อยู่ด้านล่างเลย และตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเคลียร์สวนไปที่เรียบร้อยครับ เหลือไว้แค่ประมาณนี้พอใจจริงตอนแรกคือพี่ก็อยากเอาต้น moon mango ออกนะทุกคนแต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่ามันหาไปได้แล้ว และเมล็ดที่พี่จะมาปลูกนี่เลยครับเมล็ดใหม่ซึ่งในตอนประมาณ 10:40 ครับแอดมินได้เอามาทำการขายครับนี่เลยครับพี่ก็มี1เมล็ดครับแล้วก็จะมาปลูก Ember Lily ครับ Ember Lily นี่คือพี่มีตั้ง14เมล็ดครับ <laughs> แล้วก็ sunflower อีก2ครับแล้วก็เมล็ดถั่วอีก14บอกเลยว่าบึมบึมครับพี่ได้เริ่มย้ายต้น sunflower ต้นแรกของพี่ให้มาอยู่ใกล้กับ moon melon ครับเพื่อที่พี่จะวางสปริงเกอร์ master ให้มาโดนควบคุมทั้งหมดครับหลังจากที่พี่วาง master ไปแล้วนั้นก็ต่อด้วย godly แล้วก็สปริงเกอร์อื่นๆครับสูตรใครสูตรมันแต่สูตรของพี่ก็คือไม่มีครับหลังจากนั้นก็เริ่มวางไปเลยครับ Ember Lily 1ต้นถั่ว1แล้วก็ sugar apple อีก1 sunflower อีก1แล้วก็มาทำการเก็บผลผลิตให้หมดแต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้พี่จะทำผิดพลาดนะครับทุกคนกับ moon melon ของพี่เพราะว่ามันยังมีผลเล็กผลน้อยที่กำลังจะเติบโตเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วทุกคนครบสูตรครับ แล้วก็รอมันโตครับ เอาจริงๆคือเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องออกแล้วนะทุกคนแต่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันยังจำเป็นอยู่ไหมกับการออก แต่เห็นเขาบอกว่ามันแก้แล้ว แต่เดี๋ยวขอรดน้ำก่อนดีกว่าครับ รดน้ำไป ต้นจะได้โตไวๆ ทานตะวันโตแล้วโคตรไวเลย เมล็ดถั่วของเรายังไง ถั่วก็เติบโตแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห แข่งกันเติบโต Ember Lily กูอยู่ไหน เอ้ย อันนี้คือต้นอะไร อ๋อ นี่น่าจะเป็นต้นใหม่ครับใช่ไหม น่าจะใช่ครับ นี่ไง sugar apple ครับ อ๋อ ต้นมันเป็นแบบนี้แล้ววะทุกคน อ๋อ มันเป็นต้นเล็ก พี่นึกว่ามันเป็นต้นใหญ่นะเว้ย แล้วพี่ก็ลืมบอกครับว่าตอนนี้คือพี่ได้แมงปอทองมาแล้วนะทุกคน อันนี้คือพี่เปิดไข่ได้นะ ได้มาเมื่อวานเลยครับสดๆร้อนๆ แล้วก็ยังมีไข่เหลืออีก นี่ขอเปิดก่อนละกันครับ อันนี้เปิดได้แล้ว เปิดไปก่อน เปิดให้หมด พี่เปิดได้ยัง เปิดไม่ได้ โอ้ย ได้ตัวมอดมาครับ สวย ตัวนี้ดีนะทุกคน ใครยังไม่มีไหมเดี๋ยวพี่ให้ มีไข่อะไรไหมวางเพิ่ม มี anti egg วางเพิ่มอีกหนึ่งไข่ mythic ไป วางไปหนึ่ง โอเคโอ้ย โอ้โห ต้นทานตะวันของเราโตแล้วครับ ต้นถั่วนี่ถือว่าสวยนะครับ ไม่ใหญ่มาก ตอนนี้คือพี่ไม่อยากได้ต้นใหญ่ๆแล้วนะ เอาจริงๆคือมันรกครับ <laughs> ขอต้นแบบเล็กๆ พอดีพอดีพอ แต่ว่า Ember Lily ของเรามันอยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไงทุกคน อยู่ตรงนี้ครับ ต้นนิดเดียวไม่ใหญ่มากครับ ก็ถือว่าดีครับกำลังสวยเลย ส่วนของเราคือจะได้ไม่รกครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราขอออกก่อนละกันครับ อีก1ชั่วโมงเจอกัน แต่ดูเหมือนว่าวิธีนี้แอดมินนะเขาจะแก้แล้วหรือเปล่า พี่ได้ทิ้งเวลาไว้1ชั่วโมงครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ ต้นถั่วของพี่ก็ยังโตไม่เต็มวัย สงสัยพี่คิดว่าสูตรนี้น่าจะใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะครับ เราอาจจะต้องรอเวลาแบบจริงๆครับทุกคน รอจนกว่ามันจะเติบโต โอเคครับ แล้วตอนนี้พี่ก็ได้ทำการ AFK ไว้หลายชั่วโมงเลยครับ มาดูผลประกอบการกันบ้างครับ ว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันไหนคือต้นใหม่ นี่เหรอ โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ผลใหญ่ครับ เดี๋ยวขอย้ายก่อนครับ เอาต้นทานตะวันออกมาก่อน ต้นทานตะวันนี่รู้สึกว่ามันจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ถึง100 โลไปดิ โอ้โห อย่างใหญ่เลย Ember Lily ครับ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ Sunflower เอาออกมา และนี่ก็จะเป็น sugar apple ครับ โอ้โห ผลโคตรใหญ่เลยอันนี้ เดี๋ยวจะลองเก็บดูครับว่าจะขายได้สักเท่าไหร่ อุ้ยแต่ว่าผลมันใหญ่มากเลยนะทุกคน มีทั้งหมด4 5อุ้ยมีหลายผลครับนี่ โอเค ผลเล็กๆนี่เก็บมาให้หมดครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะขอดูผลที่ใหญ่ที่สุดครับ ผลนี้51โลครับ ติดกลายพันธุ์โกด้วย อันนี้พี่ว่าน่าจะประมาณ100 ล้านได้นะทุกคน อาจจะ100 ล้านขึ้นครับอันนี้ ขอเช็คหน่อยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคน แค่126 ล้านเอง โคตรน้อยเลยทุกคน เดี๋ยวดูผลแบบธรรมดาครับ แปลว่าไม่ติดกลายพันธุ์ แต่เท่าที่ดูมาคือน่าจะติดกลายพันธุ์หมดเลยครับ อ่ะ อันนี้ติดกลายพันธุ์ frozen อันเดียวครับ ได้เท่าไหร่ครับ ถึงล้านไหม6 ล้าน เฮ้ยแสดงว่าผลหนึ่งนี่คือราคามันค่อนข้างจะแพงนะทุกคน และ Ember Lily ของเราเท่าไหร่ครับอันนี้ ติด3กลายพันธุ์เลย น้ำหนักอยู่ที่ 48 โลครับ เท่าไหร่ครับพ่อค้า เดี๋ยวขอเช็คดูหน่อย 70 ล้าน เฮ้ย ถือว่าแพงอยู่นะอันนี้ ใช้ได้ครับทุกคน แต่พี่คิดว่าต้นน้อยนาทุกคน sugar apple ตัวเนี้ย ราคาน่าจะดีนะ ผมคิดว่าเอาไว้ฟาร์มตังค์ได้เลยครับกับต้นนี้ โคตรเจ๋ง แต่ตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าแอดมินคือเขาจะเอาเข้ามาขายอีกหรือเปล่านะ เพราะว่านานๆทีก็จะเอาเข้ามาครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตครับ ก็อาจจะเป็นแบบ Ember Lily ครับ ตอนนี้คือพี่มีอยู่หลายผลมากเลย เปิดไข่สักหน่อยครับ ขอละกัน ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โห ตัวนี้มาอีกแล้ว โอ้โห 2 ตัวติด <laughs> ขอเป็นผีเสื้อก็ได้อะ ไม่หวังครับ ไม่หวังพึ่งดิสโก้ โอเค สัตว์เต็ม ขอเป็นผีเสื้อสักตัวละกัน ไม่หวังพึ่งดิสโก้ครับ เพราะว่าดิสโก้คือเปอร์เซ็นต์การออกของมัน 0.25 เลยทุกคน ออกโคตร เอ้ย ผีเสื้อ 1% สวย เย้ ได้ผีเสื้อครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ Butterfly ครับ น้ำหนัก 1.8 กิโล ของฟรีมีอยู่จริง โอ้โห คุ้มแล้วครับทุกคน เติบโตไปอีกหนึ่งขั้นครับกับส่วนของพี่ เดี๋ยวขอเอาลงเลยแล้วกัน เอาจิ้งจอกออกเลย จิ้งจอกนี่น่าจะไม่ได้ใช้ครับ ไปเลยผีเสื้อของข้า เปลี่ยนส่วนของเราให้กลายเป็นเรนโบว์